นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนเลนส์โฟกัสของปืนเชื่อมเลเซอร์นะครับ นะฮะ เลนส์โฟกัสจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ จะเป็นอยู่ตำแหน่ง ตัวสุดท้ายนะครับ เมื่อดูจากปลายปืนมานะครับ จะอยู่ตัวสุดท้ายนะครับ นี่เป็นเลนส์โฟกัสนะครับ เลนส์โฟกัสนะครับ จะมีการขันล็อกด้วยน็อตแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็ใช้ประแจ L นะครับ ที่แถมไปนะครับ ขันนะครับ ตรงนี้ออกมานะครับ นี่นะครับ ขันออกมาแบบนี้ นี่นะครับ นะครับ แล้วก็ดึงตัวเลนส์โฟกัสออกมานะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเป็นลักษณะเลนส์โฟกัสนะครับ นี่ครับเลนส์โฟกัสแบบนี้นะครับ นี่เป็นชุดเสื้อเลนส์โฟกัสนะครับนี่นะครับ แล้วก็ถอด ตัวเลนส์โฟกัสนะครับ จะไม่มีตัว น็อตล็อกนะครับ จะเป็นลักษณะแหวนซีลยางแบบนี้นะครับ ให้เราถอดแหวนซีลยางออกนะครับ แบบนี้นะครับ เอาแบบนี้เลย แล้วก็ เปลี่ยนเลนส์โฟกัสเข้าไปครับ นะครับ อย่าจับ เน้นนะครับ อย่าจับตัวหน้าเลนนะครับ ให้จับตรงขอบเลนนะครับ แล้วใส่ไปแบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ตัว ซีลยางลงไปแบบนี้ นี่นะครับ กดลงไปครับ นี่ครับ แบบนี้ ให้เสมอขอบนะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ เสมอขอบแบบนี้ นี่นะครับ เสมอขอบแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็เอาใส่เข้าไปใน เสื้อ นะครับ ของเสื้อปืนเชื่อมเลเซอร์นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ น็อตล็อก นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ วิธีการเปลี่ยนเลนส์โฟกัสของปืนเชื่อมเลเซอร์นะครับ โอเคครับ